ได้เปิดเผยว่ากทมนั้นอาจจะมีการพิจารณายกเลิกการทำ MOU ให้ทางกกตยืมใช้สถานที่อาคารกีฬาเวท 2 นะครับ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้เองทางคุณอมรกิจเฉวงกุลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางมาที่สำนักผังเมืองนะครับและสำนักการจราจรและขนส่งย่านดินแดงหลังได้รับรายงานนะครับว่าได้รับความเสียหายโดยบอกว่าเบื้องต้นพบแก๊สน้ำตาจำนวน3ลูกตกอยู่บนอาคารสำนักการจราจรรวมทั้งมีกระจกหน้าแตกแล้วก็จำนวนทั้งหมดเนี่ยอยู่ด้วยกัน2บาทส่วนที่อาคารกีฬาเวท 2และสำนักผังเมืองจะต้องประเมินความเสียหายอีกครั้งโดยจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่ายคุณอมรบอกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกทมอาจจะพิจารณายกเลิกการทำ MOU ระหว่างกทมกับกกตในการขอใช้สถานที่อาคารกีฬาเวทเพราะว่าถือว่าผิดข้อตกลงร่วมกันนะครับรวมทั้งเห็นว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไปนอกจากนี้นายอมรได้พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปยังนายประวิตรรัตนเพียรหนึ่งในกกตเพื่อหารือถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ไม่สามารถติดต่อไปจึงได้แจ้งไปยังฝ่ายเลขานุการกกตเพื่อแจ้งให้ทราบและหารือร่วมกันต่อไปครับ
ครับล่าสุดทางแกนนำคปท.ก็ประกาศให้มวลชนนะครับที่เป็นชายฉกรรจ์ให้มายังพื้นที่หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าทางผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็แสดงความเป็นห่วงแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์อยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับก็เกรงว่าจะมีการใช้อาวุธจริงเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายได้มีการตรวจสอบกรณีที่มีรายงานว่ามีการใช้อาวุธจริงด้วยครับเดี๋ยวที่นี้เราพักกันก่อนครู่เดียวครับ
ครับ